ในประวัติศาสตร์ที่ถูกฝังไว้ใต้เงามืด ยังมีคาเมนไรเดอร์ผู้แข็งแกร่งที่สุดอยู่ การปรากฏตัวของคาเมนไรเดอร์ปริศนา ผู้ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อกำจัดคาเมนไรเดอร์หมายเลข 1 และ 2 คาเมนไรเดอร์หมายเลข 3 กับตำนานที่ถูกบิดเบือนก่อเกิดสงครามของเหล่าคาเมนไรเดอร์ที่ไม่เหมือนครั้งไหนๆ เขาคือฝ่ายธรรมะหรือฝ่ายอธรรมกันแน่ จงตื่นขึ้นและก้าวเข้าสู่การต่อสู้ไปด้วยกัน เพราะบัดนี้จิตวิญญาณฮีโร่กำลังลุกโชน กับการแข่งรถครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มหาศึกฮีโร่ประจัญบาน ปะทะคาเมนไรเดอร์หมายเลข 3 8 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์